ขึ้นมาคนเดียวเลยไหม โอมาจนแก่แล้วเห็นตุ๊กแกก็คือต้องโตอ่ะชนนะครับชนนะครับชนนะครับ โอ้โอมาเถอะนะกันอะไรแม่มาพวกมึงโอมาเถอะนะ ใครยังไม่มีแฟนลุกขึ้นมาเลย ว้าวเข้มเหลือเกินเข้มเหลือเกินคุณนายลุกขึ้นขยับลุกขึ้นขยับ โต๊ะนี้มีคนโสดไหมครับคนโสดมีไหม ถ้าถ้ามีโต๊ะโต๊ะนี้มีคนโสดส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับ ถามจริงทำไมดูทำไมดูทุกคน แต่แต่เป็นสาวเต็มใจหาผู้ชาย เมื่อคืนในฝันที่น่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกลำดวน
ยังมาเดี๋ยวมากินน้ำไปกินน้ำไป
ให้ในสวน เฉียบเขาเห็นตั้งหลายคนเฉียบเข้าเสียบออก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  ตกใจตื่นมาตีสี่ เฮ้ย วันนี้ใครยังไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยเว้ย เวลาดีๆตรงนี้นะครับผมผมอยากขอมอบความพิเศษให้กับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เอาวันเกิดเออ
ครับ
ตึงมาเลยกูตึงมาเลยเฮีย
ครับ
ขอเสียงให้เทศกาลวันเกิดหน่อยเว้ย ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองตากูกลับมาแล้วขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ซีซีครับเล่นซีซีครับเพื่อน
คิดเงินให้ได้เงินขอหน่อยพี่ คิดทองให้ได้ทอง
เล่นซีซีครับพี่
เอาเค้กถึงโต๊ะหรือยัง
จะขึ้นมาสเตอร์แล้วพี่เอ็มซี
วันนี้วันเกิดคุณคิมส่งเสียงหน่อย
ซีพี่
ผมเป็นคนลาวครับ
แล้ว
เรา
คุณน้องครับคุณน้อง ไม่อยากเป็นพี่น้องแล้วอยากเป็นผัวอย่างเดียวเลยนะครับผม
แป๊บหนึ่งพี่ผมขอเข้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใจพี่ใจเพื่อน
คุณเพชรครับคุณเพชรรัตน์ครับผมคุณเพชรครับผมส่งเสียงหน่อยครับผม คุณอุ้มครับผม อันนี้อ่านอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ คุณก้าวผลไม้อีอีส่งเสียงหน่อยครับ อันนี้อันนี้หนักกว่าเดิมอีกอันนี้อะไรครับ ช่วยกูอ่านหน่อย องค์ปากคุณองค์ปากส่งเสียงหน่อยครับผม
ซีซีครับเล่นซีซีครับ
ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเขียนมาอย่างโหดเลยนะครับ Happy happy birthday happy happy birthday happy birthday to you happy happy
เออพี่ เงียบทำไมครับ
ตั้งเอ็กซ์ โน
birthday happy happy birthday happy birthday to you ขอให้มีความสุขตลอดไป ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับและต่อต่อ หลังจากนี้ขอให้พวกคุณไม่พบกับความผิดหวังอีกเลยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ ขอให้มีเงินพอที่จะ เลี้ยงเพื่อนไปตลอดทั้งชีวิตนะครับ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วขอให้แฟนรักแฟนหลงนะครับ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ ใครที่ยังโสดอยู่ ขอให้เจอความรักดีๆขอให้ได้หลอกเขาบ้าง ขอให้เขามาเป็นมือที่สามของเราบ้าง
โง่
ดู
กูไม่เล่นกับมึงหรอก
ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับ Happy birthday to you
ดินซีซี่ดินซีซี่ได้ยินว่าหูนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินว่าได้ยินบ่ได้ยินบ่มึงได้ยินบ่ได้ยินบ่ บ้า ดินคอมดินคอมผู้ดินคอมได้ยินบ่
ไม่หวังอะไร
ดินซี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 
ฉันเองมันยัง
หูโน่หรือบ่
ไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้
เร็วดีกว่าเนาะแบบ
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอทั้ง
บ่ได้
นี่มัน
และมีความหมา
ตีเอาแล้ว บ่ตึงนะนะเบิ่งขนาดขนาดอันนี้บล็อกได้ได้ไปสองโมง
มากมายจริง
เร็วห้าสิบ
นี่น้ำกันนะครับ
ๆขอเสียงคนรักเพื่อนดังๆหน่อยเว้ย
ครับนะ
แล้วนี่
ได้ยินบ่ดินซีซี
ว่ารักคืออะไรคือ
พ่อ
แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความรู้สึกอาจจะมีรอยยิ้มอาจจะเจ็บบางที
สี่สี่พ่อ แม่มึงบอกมึงดีมึงดี
แต่ก็ยิ้มได้เมื่อเหนื่อยมาอาจจะต้องกอดคอเพื่อนไว้กอดคอเพื่อนไว้
พ่อ มึง จะเกมหาพ่อมึงบอก มึงจะตีหาพ่อมึง
ซีมันบอกมึงดินซีซีนะ มึงดินซีซีแม่
บ้านมึง บ้านไหมมึงบอกมึง
มากมายมากมายจริงๆ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไปแค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจให้วันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง มันก็คุ้มค่ามากมายไม่อาจจะต้องผิดหวังพี่ครับ อย่างน้อยฉันเคยได้รัก รักที่ได้ไว้อะไร
เพื่อน
โลครับโลครับ
รู้ฉันไม่ได้
คอมนะ แค่ที่รักกู ไอ้นี่คนเบอร์หนึ่ง คอมปลอมนะเปิดกันนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คอมหรือเต่าอ๋อนี่
เติมเพชรให้หน่อยครับเติมเพชรให้หน่อยครับ
ขอขอนะขอแค่ภาพความประทับใจ
เจ็ดวันเลยมาเอาได้เลย ได้
พบศัตรูแล้ว
ป้าดูหาดูในคลิป
มึงเติมเพชรให้กูได้ค่ะกูยิงได้สิบคิวแล้วเนอะได้ยินว่าหูนะ
แจกทุกวันเลย
ยิงไปนัดสตรีมมึงได้เงินแล้ว
ไอ้มีเงิน
เติมเพชรให้กู
มาเอาได้ แจกทุกวันเลย เอาได้เลย มีอยู่วันละคลิปอะไปดูในคลิป
มีอยู่วันละ
พี่ขอเพลงมาหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่าไม่มีเธอครับ
วันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองพิษ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
ช่วยผมหน่อยนะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองพิษ ไปเอาได้เลยทุกวันเลยนะ
เอาได้เลยทุกวันเลยนะ
คือเราที่อยู่ในใจฉันและปืนกันมาข้างในความทรงจำเมื่อคืนที่โหดร้ายไม่มีเธอไม่มีเธอความเงียบนั้นฉันทรมานเมื่อวันวานคือมีภาพเธอแต่วันนี้ที่ได้พบเธอมันฝืนใจจะทนฉันไล่ตั้งแต่เล่นบารักมันเป็นทอนความรักไม่แน่นอนเธอกี่ฉันก็ช้ำใจยังรักเจ็บลึกบาดแผลรักมันเป็นทอนความรักไม่แน่นอนเธอกี่ฉันก็ช้ำใจยังรัก จบเรื่องราวที่รอยน้ำตายังไม่หมดเลย เราไม่หมดที่ต้องเผชิญ ฉันเลย บาดแผลรักมันเป็นทอนความรักไม่แน่นอนเธอกี่ฉันก็ช้ำใจยังรักเจ็บหรือบาดแผลรักมันเป็นทอนความรักไม่แน่นอนเธอกี่ ก็ช้ำใจยังรัก
ไปตรงนั้น
รักในใจเจ็บเรื่องราว
ไปตรงนั้น
รักมันลายจบลงที่ชั่วคืนใจอย่างหนึ่ง เพราะที่นี้ที่ฉันยังรักเพราะเธอนั้นคือที่เฝ้ารอเจ็บ รักมันเป็นทอนความรัก
ไปตรงนั้น
ฉัน ฉันใจยังรักเจ็บเรื่องราว รักมันเป็นทอนความรักไม่แน่นอนเธอดี ก็ช้ำใจยังว่าแกหรือเปล่าหารักฉันแค่แต่ความรู้สึกยังหรือเขาเราแต่ทนต่อไปรักเช้าจะไม่ใช่นอนแล้ว จะไม่เลิกแบบผมเช้าเสียชื่อเรียกว่า ไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ เพลงสุดท้ายนะครับคืนนี้ ขอดูมือทุกคนนะเริ่ม สองมือสองมือสองมือ คนรักเพื่อนส่งเสียงไว้ คือฉันนอนกันมาพอแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลยจากใจ ฉันเดินทางนี้ก่อนแล้วแต่มันก็ไม่เคย สุดท้ายก็ว่างเปล่า
Double kill. Triple kill.
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
Quadra kill.
โอ้ย ใครยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยเว้ย
Dominating.
แล้วของนี่แล้วก็กูกูนี่กูอยากจะนอนเลยกูไม่เคยไม่จะต้องรู้ที่มันอยากจบไม่ก็รอฉันกูไม่สนใจไม่ก็นอนกูเพียงธรรมดากูกูคิดว่าเนี่ยกูกูนั่นสุดแล้วก็กูสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ช่วยด้วย
ทำไมนอนกูกูนอนเออมึง จะเสียใจไปไปเออที่มันฟังใจกูคืนแล้วที่มึงเคยทำใจกูมันก็เคยทำไอ้เรื่องแล้วแล้วที่ทำมันก่อน มองแอบที่สองสองสองในที่ไม่เคยทำคิดว่ากับสิ่งที่เคยทำได้ถูกทุกต่อ โอ้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า เพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ขอ
เยี่ยมเลย
Unstoppable! Rampage!
ชาวมหาลัยส่งเสียงหน่อยครับผม เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ขอดูสองมือสูงๆสองมือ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 
ตึ๊ตึ๊
อยากให้คิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้คงไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อนอย่าเลยน้องที่ลองมาแล้วจะหาเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้คงไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อนอย่าเลยน้องที่ลองมาก่อนอย่าลอง
โอ้ยนี้ไม่เห็นนะ
เฮ้ย อย่ามาลองดี อย่าลองดีกว่า อย่ามาลองดี วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ตามคำขอทุกเพลงนะครับเสียงปรบมือ หากพวกเรากำลังสบายต้องปรบมือพับ ขอเสียงดังๆให้ดีเจผมหน่อยครับผม
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนต่อไป ฉันเธอไม่อยากมีใครจะพูดออกมาตรงนี้มันดีแค่ไหนไม่ต้องแปลกใจแต่เห็นเธอกับใครเขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะ have some fun ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนต่อไป ไกลไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มทีไม่ได้ไม่เอา เพราะเจอใครๆที่ให้เธอไป มันไม่คุ้ม แต่ที่ผ่านมาก็ให้จบไปแล้วกันไม่มีใจยังไงก็ไปสักวันไม่รู้สนุกไหมไปที่อื่นไปไปไกลไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว